ขนาด
มึงไปหมัก
สบายดีพี่น้อง
โอ้
ทักทายสบายดีเด้อ มื้อนี้
เฉยเลยปุ๊
กินข้าวกินน้ำพี่น้อง เมนูอบหอยบ่าวโยเฮ็ด ตำบักหุ่งไอ้เผิงเฮ็ดพี่น้อง
แจ่วแมงดาไอ้แสงเฮ็ด มื้อนี้สามเชฟ
มีบุญเด้ปากคนนี้นะ ได้กินฝีมือไอ้เผิง
ก่อนจะมีบุญหายามาทาปากอ่ะ
ข้อยเห็นอยู่ได้จักเอาไว้
ฮู้จักกันมาแต่โดนๆ เนาะ มื้อนี้หาก็เห็นไอ้เผิงตำบักหุ่ง
สบายดีเด้อทุกคน นั่งแจ๊ะๆ นั่งกินยอดเด้อ
มีบ่ มียอดเลย
เด้อใหม่เด้อ ใหม่จีบเด้อ
หอยก็อยู่แถวแคมนาคำแสงนี่แหละ บ่ได้ไปเอาไกลดอก
หากินแบบบ้านๆ เนาะ หากิน บ่ได้ซื้อนะ
นี่บ่
เอ้า แจ่วจ้ำหอยดิ
เอ้า
บ่ได้เฮ็ด
รัวกินกับ
กินกับตำบักหุ่ง
ลืมเนาะ
ก่อนหน้าก็สาวคนติดตามซีฟู้ด
ว่าจะเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดนะฮะ
แม่นบ่
ตำบักหุ่งที่มันคล้ายเครื่อง
กินตำบักหุ่งนี่แหละ
กินตำบักหุ่งนั่นแหละ
คุยเอานะ
หอยกะปรุงละเด้
สองเมนูเด้อ มีเด้อ สาม
สาม โอ้ ก็จะบ่ใส่มะนาวนี่แฮงแซ่บไปแซง แจ่วแมงดา
แซ่บ
จะบ่ใส่มะนาว
ไอ้เบิ่งก็
เออ บัดนี้เห็นบ่
กินอีกเลยพี่น้อง
เห็นบ่ สิกินแจ่วแมงดาครับ แจ่วแมงดาเขาขายอยู่ในเมืองหั่นบ่ได้
มันอันนั้นบ่แม่นแมงดานะ เป็น
อันนั้นแมงดาสดๆ
อันนั้นเป็นน้ำ เป็นหัวเสือมัน
กินบ่ผ่านเลยตัวนั้น ข้อยบ่กินจักที
เป็นมันแห้ง
มันเป็นหัวเสือ
อันนี้แมงดาจับมากับหน้าใหม่ๆ นะทุกคน แซ่บ
แซ่บอยู่
ถ้าว่าหอยเนาะ มันใหญ่ มันอ้วนเนาะ
นี่หอม
ๆ กินเลยนะ
กินเลย กินยังดอก โอ้ย แต่งานบุญงานบวชเขาเอาแต่เอาหัวนี่ไปกินเนาะ
มันคนน่ะเมา
กินเบียร์เนาะ
บ่กินเลยเหล้าเบียร์
คนน่ะเมา
ไอ้แห้งจากเมาเนี่ยเอามา
เขาใส่เบ็ดบ่
เอาแหละ เขายังเบ็ดเอาแหละเบิด
เขาอยู่หน้าเขา
บ่
กิโลหนึ่ง
โอ้ย
บ่ได้เอาปลาออกดีบ่
บ่
โอ้ยเนี่ย
ไข่
หรือบ่เอา
กันไข่มันน่ะเมา
อ๋อ บ่แม่นห้อยเขียวก็ตายเฮ้ย เนี่ย
อย่าเว้า อย่าเว้า พอละ กิน
เดี๋ยว
สิตด
อย่าได้
เดี๋ยวว่ายังว่ากิน
ก็อย่า
มึงว่ายังเกาะกิน
เอาเรื่องเมาหอย
ก็ใส่เขาก็เอาดอก เออ มากินเหล้ากินเบียร์แล้ว
บ่แม่นแนวนั้น
จะเบิ่งนี่พวกแบบ
มันบ่เมาดอก
มันอ้วนเนาะ
อ้วนเนาะ
ຕາມັນມີຫຍັງ ຄືຕາຄົນເຮົາແຫຼະເນາະ.
ບໍ່
ເຮົາໄປເກັບຈັກໜ້ອຍນີ້ ມື້ອື່ນເຮົາມາເຮັດກິນອັນນີ້ເນາະ.
ເອີ
ມັນອ້ວນ ເຮັດແຈ່ວກິນເນາະ.
ບໍ່
ຂອງກັບແກ້ມຄັກເລີຍເພິ່ນ.
ບໍ່ ຊິຖ່າຍຄລິບກິນຫອຍມື້ອື່ນເນາະ.
ຫື ໃຊ້ໄມ້ສຽບຂ້ອຍ.
ເອີ
ຂອງໃຜເພິ່ນ?
ຂອງລາວ.
ບໍ່ ຂອງຂ້ອຍພີ່.
ແມ່ນບໍ່?
ຄືໄຫວກໍໄປຂອງມັນ.
ໂອ້ ຢ່າຄຸຍຫຼາຍເດີເບີດ ນີ້ຈັບເອົານີ້.
ໂອ້ ຈົນຊິຄຸເບີດ.
ມັນຈັບມັນບໍ່ຕິດ.
ຈຳເບະ ຄັນຈັບມາອີກໄດ້ບໍ່ ກິນເຂົ້າຫຼາຍໆເລີຍ.
ອີກພໍແຕ່ມີກິນມັນເນາະ.
ຈັບຫຼາຍ.
ແຕ່ພໍ່ຄົນເຖົ້າຈັ່ງວ່າເອົາແມງດາມາໃຫ້ກູແດ່ເດີ.
ເນາະ ເຂົາຄືມັກກິນເນາະ. ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າມັນເປັນແບບແຈ່ວແມງດາ ແຕ່ເຂົາຂາຍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ກິນ.
ຈັບບໍ່ກິນນະ ເທີກະຢູ່.
ກິນແລ້ວ ເສັດໂລດບັດນີ້.
ແຊບຊະເນາະ ໃຊ້ໝາກລິ້ນໄມ້ ແຕ່ວ່າຊິກິນກັບໝາກລິ້ນໄມ້.
ຈ້າແຫຼະ ຕາມັນແດງຈັກມື້.
ປາມັນປວງກັນ ກິນແຕ່ໝາ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າ.
ເອີ ວະ ໂອ້ ອົບຫອຍກັບຕຳບັກຫຸ່ງແຊບປານຫຍັງ.
ມັນໃຫຍ່ ມັນອ້ວນ
ອ້ວນຢູ່ເນາະ.
ມັນອ້ວນແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ເຫຍົານະ ມັນຫອຍໃໝ່.
ຈັບຂຶ້ນມາໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍອົບເລີຍ. ອຶ ໂຕະນີ້
ພາສາເຈົ້າວ່າໃດກໍ ຮ້ອນ
ໂຕະ
ໂຕະເດ້.
ເອົາ
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ສະແຕກນະ.
ຮ້ອນບໍ່? ຮ້ອນ ຮ້ອນອີຫຍັງກໍ
ໂຕະ
ໂຕະ
ໂຕະມາດໆ ຮ້ອນອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ.
ເມື່ອຫຼືບໍ່?
ລະເວນຫຍັງວະ?
ພາສາລະເວນ
ຄົນລະເວນ
ຄົນລະເວນ ເວົ້າພາສາລາວ.
ບໍ່ ນັ້ນຊິ
ເຈີເດີ.
ມື້ນີ້ກິນເຂົ້າແຊບຫຼາຍໆ ແນວໃດ? ກິນເຂົ້າແຊບຫຼາຍມື້ນີ້. ມື້ນີ້
ຕັງໄງແນ່ ຈ່ອງເຫື່ອມມາດໆ.
ມັນມີຫາງສຽງໃດ ໃຄ
ຕັງໄງແນ່
ບໍ່ພາສາຂາໃດ ຂາມັນຊິສັ່ນໃດ.
ມື້ນີ້
ພາສາບ້ານເຮົາ ຂາມັນຊິແບບມາລອຍຕ່ອຍແຕະແບບສັ່ນໆ ອັນນີ້ແບບມັນມີຫາງສຽງຍັງແບບ
ລາວເທິງ ບໍ່ແມ່ນຂາ ກໍປ່ຽນໃໝ່ແລ້ວເປັນລາວເທິງ.
ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ.
ມື້ນີ້ມັນຕັງໄງແນ່ ຈ່ອງເຫື່ອມ ກິນເຂົ້າແຊບ
ຈ່ອງເຫື່ອມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ຈະໂດຍ
ມາດໆ ນີ້ແຊບອີ່ຫຼີ.
ອີຫຍັງເກາະ ຮ້ອນຫັ້ນນະ ໂຕນ
ໂຕະ
ໂຕະ ໂຕະ ໂຕະມັນມາດ
ມັນມາດ ມັນມາດ
ຮ້ອນແຮງໆ ບໍ່ ຮ້ອນແຮງຫຼາຍ
ຮ້ອນແຮງຫຼາຍ
ອີ່ຫຼີ.
ກິນເຂົ້າແຊບຫຼາຍໄປແລ້ວກໍ
ຈ່ອງເຫື່ອມມາດໆ.
ຕ້ອງຍິ້ມມາດໆເດີ.
ຈ່ອງ
ໂຕະ ໂຕະ ໂຕະມັນມາດ ແລ້ວຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນຫຼາຍ.
ໜາວ
ຫຼາຍຊົນເຜົ່າ
ໜາວເດ້. ແຍ່
ບໍ່ແມ່ນແຍ່
ໂອ້ ວ່າໄດ້ຊະ
ແຍ່
ແຍ່
ໄດ້
ມີໃສ່ສຽງເນາະ.
ເຢັນ ເຢັນ
ຕ້ອງອອກ
ເຢັນສຽງ
ຄືພາສາອັງກິດ ແບບດຽວ.
ມີອັນຮ້ອງອັນຫຼີ
ຕົວນີ້ຮຽນພາສາອັງກິດເກັ່ງເນາະ ມັນຫາຫຼິ້ນເນາະ.
ເກັ່ງຄັກ
ມັນໃສ່ເນາະ.
ບໍ່ຈັກ ອີກາ
ແປວ່າຫຍັງ?
ບໍ່ຈັກ.
อีหยังเกาะ
อีการ
<laughs> มึงนี่บ่เป็นแหละมันฮันลีนแน่
ฮันลี
มัน
น่ะ
บ่ได้ละ
กินบ่ได้
อืม เพราะมึง
กูตัวเขาว่าเป็นคนละเว้นกับบ่เขาบ่เชื่อดอก
เพราะมึงฮันลีนบ่เป็น
ขักนอกภาษาเจ้า
ฟังอยู่ บอกก็ได้ไว้นี่ก็จะแบบมันนั่นแล้วเนาะ
กระปุ่นเอาออกบ่
อืม ทวนน้ำหลังกับบ่ทัน ทางเขาเว้ากัน แบบเขาแปลก แปลกแห้งเลย
โยเอาหกมาเบิ่งหาโย
ฮะ
เอาหกมาเบิ่งสิเอากระปุ่นออก
เจ้าบ่ลึงเด้ บ่ลึงฟังบ่ทัน เฮาลึงแล้วเฮาก็ฟังทัน
คือเว้ากันแบบปกติเนาะ
ก็คือเฮาเว้าลาวแหละเฮาเว้าไวก็ยังฟังทัน
จำค่ะ
หันแล้ว
ค่ะเบิร์ด
เบิด
อย่าคุยบอกว่าจ้ำบอกเห็นบอก
กวดกวดกวดไปพร้อมกัน
ปะนัน
จำเลย
ปะนันว่าบ่กินแมงดา
กวดกวดกวดไปพร้อมกันมันก็บัดเลย
เอาจำเลย บ่ได้คุยได้
แสบไปดีเนาะ
จำไม่ติดใหม่
นี่นะมันเห็นนี่แหละ นี่ ปั๊บเนี่ยมันก็ เบิดเนี่ย
ถือ
แทบไม่ต้องล้างจานกันเลยทีเดียว
อืมอืม
มาเว้ย
เอาไป
เดี๋ยวเฮียเบิดเปลือกหอยนะ
อย่างคงที่แล้ว
มันมีอยู่มันแต่ง
โอ้
ตำรวจพอบางเด้ออันนี้เด้อ
มัน
อืม
มันออก
แซ่บแบบนี้ฮะ
มันออกมาตั้มตั้มแล้วมันก็ออกเอง
แบบมันยำมันกรุบกรุบในปากเลย
อืม
เนาะ
แซ่บ
เออแสบก็แสบ
มันกรอบ
อืม
เดี๋ยวพี่ตำยายเพิ่มเนาะ
อ่าโบด จนไม่ได้ผัก
70 บาท70
ทานเนาะ
บาทมีอยู่10ปลายตอน
เป็นก่อนเป็นก่อนตำยายเพิ่ง
ขายดีขนาด
ไปกระสือไปกินเนาะ
ยอมใจเนาะ
กระแสเด้
มันอยู่ในกระแส
บ่ได้บ่ได้คนเฮาเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้ไปตามกระแสเด้อ
มาเบิกก็ได้
ถึงว่าคนเห็นพิษก็เป็นถือเห็นจักรเป็นดอกบัว
ตามกระแส
อืมคนเฮามาไปตามกระแส
ยังที่อยู่ในกระแสเห็นหมูคือสิแสบเลย
อืม
ซื้อมาลองกันนะ
บ่แซ่บก็กิน
บ่แซ่บก็กิน ซื้อมาแล้วก็ด่าตามหลังเขา
แต่ว่าคนไทยก็เฮ็ดกินแซ่บดีเลย
ก็แซ่บ
ขนมของหวานเขา
ก็
ส่วนนั้นมันสิถือปาก
แซ่บแบบเขาเฮาก็แซ่บแบบเฮาเพิ่น
เฮาหั่นนะ
ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก ถ้าเฮามักก็แซ่บ
เนาะ
ถ้าเฮาบ่มักก็บ่แซ่บ
คือจะเอาแล้วบ่มักใจแมงดายังกินแสบ
โอ้แม่นเดี๋ยวนี้
เนาะ เรื่องของคำนี้ใส่กับโยบ่ได้
ยังยาที่เขากินแล้วเขารู้สึกแซ่บก็มัก ตึงแล้วบ่แซ่บบ่มัก
มันก็ขึ้นกับ ของมีเกรดคือกันเนาะคือแจมยังได้อยู่ในเมืองเขาใส่กินอันนี้มันของแท้เด
บางทีแมงดาหมูเอา
้
มันบ่สดเด้
ต้นตำรับเฮาอยู่บ้านนอกมากินอยู่บ้านนอกเฮ้ย
เนาะ หาจับแต่ก็กินเลย
คันใส่กบนำบ้า เริ่มตีกันกิน
ใส่ปลาดุกเอาไปได้ปลาคอเอา
เห็นปลาดุกได้บางทีไปใส่เบ็ดเอาบ่ได้หน่อยแซงเนาะ
เพื่อได้สิได้อันนี้กว่าแล้วกันเนาะคุณแจ้งเนาะ
หาเบิ่งหาเบิ่ง
ตอนแรกนี่
สู้เขาบ่ได้ดอกแต่มือใหม่แล้วแฮะ
อ๋อ
เอาเบิ่งแต่ สร้างกินคือเจ้าเลย ใส่เวียดในอันนานะ
เชื่อใจอะเบิด มันใส่อยู่ในหนังพวก
เอาป้าอย่าง
แซ่บปะคอ
เอาป้าคอ
เดียว
ว่าบ่ใส่เอง
ใส่เอง
เออใจเบิดเนาะ
หืม
กุ้งมันไปจักนี่
คลิปก็มี
อยู่ตอนบ่ใจบ่ได้ใจ
บริษัทพ่อคลิป
เออได้เอาแต่ตอนเป็นใจ
บริษัทพ่อคลิปบริเปิดจำ
บ่นะใส่หลักฐาน ผมมีหลักฐานบ้าบ่เอาผิดกันได้
คลิปบริเปิดกันสามบางอย่าง
คือบ่ทายเลยเนาะ
แบตเบิด
โอ้
ตาไปย่ามประเดียวเด้ เขาก็หูเลยเด้ว่าใส่เบ็ดกบไปได้เลย
เนาะ
หาเบิ่งตอนยาวมาถือก็บ่ถือวะ
นี่คือก็เก็บหอยมาเด้อสว่ะ อาหารมื้ออื่นนะ
เก็บหอย
มีเบิด
คำว่าบ่ถือบ่มี
เก็บหอยเก็บแมงดา
ทึกมันบอก
แจ้งเรา
มีเจ้ามันบ่ฮู้แต่ว่าคอยถือ
คอนเฟิร์ม
อ่า แม่นบ่
แสดงว่ามันหูแล้วว่ากบอยู่บนไดหน้ามันเด้
ไปแบบ ไปซ่อนเป็นก้อนแล้วนะ
แม่นโล
เป็นสากเป็นสากนี่ใส่นี่เรียบร้อย
วันนั้นว่าสิใส่ตัวนี้ไปพูดแล้วมาใส่น้ำเมา
อืม
เอาก็ใส่เลาะเลียบมัน
แล้วพวกเจ้าอยากลงสาถ้าพวกเจ้าลงก่อนเขาก็บ่มานี่เนาะ อันนี้ลงตัวผู้คอยใส่แหละเบิด
เจ้าคามแดนแต่นั้นนี่จะได้ตีเซิร์กกันเลย
มันนี่มันจะได้ย่ามก้อนมันนี่ตัวทั้งหัวมัน
มันก็ อืม ย่ามของเขา
อะไร
เราต้องไปถึงก่อนว่ะ
ไปลงก่อนอย่างยามลง
ลงพร้อมกันเด้อ เด้อไข่มันเห็นแม่นบ่นี่
คือ ข่อยซื้ออยู่นะเบ็ดเนาะ
มันเมาอยู่บ่
เนาะ
จะกินแทนเบียร์บ่
เมาบ่แม่นหรอกมันก็ผากคน
ถ่ายบุวัดฮะ
เหือกฝนสิตกจัง
บ่
ว่าบ่เอา
คนละถาดแล้ว
ใครอยากหูถ่าแถของคนก็ไปเบิ่งเอาอยู่วัด
เต็มเนาะ
เรียนอยู่เนาะ
ทานแต่
แมนลี่เนาะ
เออพระแท้เลยแหละหาพระแท้ๆเลย บ่มีกี่ตัว
เออข้าวมันมีกินแสบเนาะ
แซ่จะได้ไอ้เพิ่งตั้มหมักหุ่ง
เออหนาแกงหน่อไม้คือบ่ตากมาว่ะ
บ่บ่อยาก
พอแล้วเอาจนตอนเลิกเนาะ
<laughs> ตรง
ตอนดึกตำไปปวกเนาะ เนาะ
ให้ปวกโพ่นผมไปป้าอย่างจะหน่อยสิเก็บมา
มันแบบ
มาไปปีกเนาะปีกก็ไม่ได้เนาะ
ตามแจว
จะโต
บอกก็ตำจะกับกบเนาะ
หัวหลายดอกเติบอยู่
ไม่นะ
ลูกเยอะมากแซ่บๆของบ่ได้ไปนำ
ตามมันใหญ่ก่อน
ถ่าจักหน่อยจังเก็บ
เขาอยากเอาไว้ให้มันไง
ใหญ่บ่ายยังมัน
หายาย
เฮ็ดปวกโพ่นมันสิใหญ่
มันใหญ่ได้เห็ดบ่โพด
มันบ้านแล้ว
เออ
จะหน่อยจะเก็บมาพี่
เขาเฮ็ดปวกเดือน8คันมันหน่อย
เห็ดบัวพ้น
เฮ็ดปวกโพ่น
บอสนี่บ่โคตรมัน ของมันโพ่นอันนี้เด้โพ่นก็คูนเด้อเบิด
แซ่บแล้วนะจักหน่อย
มันอยู่พูดเลยว่าเฮ็ดปวกพูน
มึงหาปะ
เอา
บอยพวกการมันเป็นอันไหนฮะการใหญ่ๆเป็นดอก
การตุยตุย
ดอก
เออดอกน้อย
แล้วมันอยู่หน้าก็เฮ็ดปวกหน้า
แซ่บได้พี่น้องเลย
อยู่สวนก็เฮ็ดปวกสวน มันบอกไก่ยังอยู่เฮ็ดปวกไก่เนาะ
เฮ้ยทำมาเห็นว่าจะเป็นของเปียก
จักขี้ไก่น้อยขี้ไก่ใหญ่แล้ว
เฮ็ดปวกกันหน่อยแกล้งจะแซ่บ
แซ่บแห้งอหลีพี่น้อง
ครับได้
อ๋อ
อ๋อคนที่หยวกมัน
เนาะโอ้หอยกระแสตำหมักหุ่งกระแส
คนที่หยวก
แกแมงดาแฮงบ่อยากเว้าถึง
เบิดก่อนหมู่
จน ถ้วยเหลื่อม
แซ่บ บาโยกับไอ้อาก้อยเฮ็ดกินแซ่บเด้อพี่
แซ่บไรพอดีอิ่ม
โอ้มื้อนี้เฮ็ดให้กินเด้อเว้ย
น้องเด้อ
เด้อ
เมียมึงเป็นคนปรุงกูเป็นคนตำ ใจแมงด้ากูมึงหันกูหมักแห้งกูแทบบ่ได้ล้างจานเลย
เออเดี๋ยวจะหน่อยกูสิจับมาให้ตำ
จับได้หลายค่ะ
แซ่บ
มาตำให้กินอีกเด้อเพราะว่าได้แน่นอน
กูบ่ถ่ายรูปเอาว่าแบบนี้อู้ลืมเลยเด้
เนาะ
ลืม
เออเวลาจะแคปเอานั่นก็ได้
มันบ่คักแล้ว
มันบ่คักต้องเอาไทยหูเอ้าไทยหูเอ้าเขาแนมแนมกล่อง
เนาะตอนกินข้าวเนาะ โอ้ย3-4มื้อบ่ทันได้พากันถ่ายรูปลงเฟซลงอันนี้อยู่
เก็บเอาไว้เบิ่ง
คอยถ่ายเด้หูอยู่เซ่
ข้อยว่าสิถ่ายกับปลาก้อยอยู่ข้อยบ่ทันได้ถ่ายลง
เออมาแล้วก่อนค่ะ
ถ่ายกับปลาก้อยโอ้
ลืม
ลืม
โอเคพี่น้อง
มื้ออื่นถ่ายกับอาก้อยแล้วมื้ออื่น
มาฮอด ถ่ายชุดเด็กอะเบิดเนาะ อันนี้ตำบักหุ่งนี่เพชร
ตามหัวเลยถ่ายรูปลงสตรอเบอรี่ก่อน
เราสิไปหยอกใหม่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อมื้อนี้
กินข้าวแซ่บหลาย
กินข้าว เนี่ยก็ความผ้าอินปลาความตอด
แม่น
เด็กแล้วล่มมาบัดนี้
กับหมู่กับครูพอกัน
เย็นสบายฝน
ไปพุ่นกินปลา
คลิปหน้า
ตกดี
มาพี่กินข้าว
นอนมวนตัวนี้
ฝนตกนี่
EP หน้าเด้อพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่ที่
บ่มีนอนคักเลย บื้อ
บ๊ายบ
สำคัญอย่าลืมกดติด
ฝนตกเหรอ
ายพี่น้อง
ตามเด้
น้ำหมอกซื่อๆยังหน่อยลงใส่หัวข่อยแปะ
อบ๊ายบาย
เออ